สวัสดี FC ลุงสอทุกทุกคนครับ มื้อนี้ก็เป็น มื้อวันที่1นะครับเนาะ มื้อเลขสิออกแล้วครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งเลขอั้นเลขกัน จักเล็กจักน้อยครับพี่น้อง เลขอั้นเลขกันงวดนี้ก็มาแล้วครับพี่น้อง ก่อนสิเบิ่งเลขอั้นเลขกันนี่ก็ ลุงสอสิ ขอบอกความฝันสู่พี่สู่น้องฟัง จักหน่อยครับเมื่อคืนนี้ลุงสอฝันครับพี่น้อง ฝันว่า สิไปหยังบ่ทางกรุงเทพพู้นล่ะ คือเป็นคือจักสมัยเก่าๆเนี่ย ไปท่ารถโดยสารนะครับท่ารถโดยสาร ท่าอยู่หลายคนเดะครับ บาดนี้รถมา เนี่ย เที่ยว 2 ทุ่มว่าซั่นเขาว่า เที่ยว 2 ทุ่ม รถบัสมาจอดปึ๊บเลย อันนี้ผู้หญิง ลั่งขึ้น ไปแล้วเพิ่นลงมา ขึ้นไปแล้วเพิ่นลงมา เอ้าคือลงมาเนาะบัดนี้เนาะ ลุงสอกำลังสิ ขึ้นไป ลุงสอก็เลยบ่ขึ้นก็เลย เบิ่งเขาเจ้าลงมา แล้วก็เหลียวไปอีกทางหนึ่งครับเหลียวไปอีกทางหนึ่ง เหลียวไปอีกทางหนึ่งเพิ่นเห็นแม่หญิง ผู้หญิง สองคน อยู่คนละฝั่งเด้อครับอยู่คนละทาง อยู่คนละทาง นั่งอยู่เลาะก็ยังนั่งอยู่เลาะไอ้ แก่เรือน เลาะถนนนี่แหละครับเลาะแก่เรือนอยู่เลาะถนน ผัด เปิดเสื้อขึ้นเอาลูกกินนมอยู่ครับ ผู้น้อยๆ ผู้หญิงก็บ่ผู้ใหญ่ดอกครับผู้หญิง เปิด นมขึ้นเพิ่นนมน้อยๆหนึ่งครับพี่น้อง แต่ว่าลุงสอเว้า หยาบนะครับเว้าตามความฝันครับ นมน้อยๆเอาลูกกินนม ทางเพิ่นก็ เอากินคือกันเอ้า ผู้หญิง เปิดเสื้อขึ้นเห็น นมทั้งสอง ข้างเลยครับเอาลูกกินนมเนี่ย นั่นล่ะ จั่งว่าลุงสอ สิตีตัวใด ลุงสอก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลข อั้นเลขกัน กับเลขปู่ศิลาไป เยี่ยมแม่ออกค้ำ อยู่บ้านพานเหมือนนะครับ แม่หมุนครับยายหมุนนี่เพิ่น เพิ่นเป็นแอบแม่ออกค้ำหลวงปู่ศิลาตั้งแต่เพิ่นเดินธุดงค์มา ตั้งแต่เพิ่นเป็นหนุ่มเป็นบ่าวครับเดินมาอุดรครับพี่น้อง เพิ่นเลยไปเยี่ยมไปยามครับไปเบิ่ง บ้านเลขที่ แม่ออกค้ำยายหมุน จักหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยวลุงสอเขียนให้เบิ่งครับ เลขฝันลุงสอ มาตีตัวนี้ไหมครับพี่น้อง พี่น้องว่ามันสิคือบ่ ลุงสอมาตี14ไหมครับพี่น้อง ผู้หญิง <coughs> เอาเด็กน้อย กินนมเนาะครับเนาะ14กับ24ครับพี่น้อง ลุงสอว่าแม่หญิงสองคน มีนมสองข้าง ก็สิแม่น24เด็กน้อยกับผู้หญิงก็เด็กน้อยกินนมก็สิแม่น14นะครับ ลุงสอตี กับ ฝันว่าชิวรถหม้องนี้มันสิตะกี้มันออก25ครับ นี่ครับ3โตครับ พี่น้อง เลขฝันลุงสอนะครับนะ แต่ลุงสอ ก็มักทั้ง3ตัวแหละครับ แต่ว่าลุงสอ ฝัน เมื่อคืนนี่ลุงสอมักตัวนี้ครับ บาดนี้มาเบิ่งเลขบ้านเลขที่ ที่หลวงปู่ศิลาไป เยี่ยมไปยามแม่ออกค้ำครับ บ้านเลขที่เพิ่น บ้านเลขที่นะครับเนาะ บ้านเลขที่แม่ออกค้ำเพิ่น34หมู่2ครับ แต่มันมาตัดนะมันก็สิได้3 4 4 2 2 3นะครับนะ นี่บ้านเลขที่ ที่หลวงปู่ศิลาไปบ้านพานเหมือนครับ บ้านพานเหมือน อุดรธานีครับพี่น้องบ้านพานเหมือนตะกี้เพิ่นเดินธุดงค์มาแต่สมัยเพิ่น บวชเป็นพระหนุ่มเนาะครับเนาะพี่น้องมาเบิ่งเลขอั้นเลขกันครับพี่น้องบาดนี้ เลขอั้นเลขกันจ่าย เครื่องงวดนี้ เลขอั้นเลขกันจ่ายเครื่อง เดี๋ยวสอ เขียนให้ครับ เลขอั้นเลขกันจ่ายเครื่องนี่ มี05 16 19 1 9 09 27 28นี่เป็นเลขมงคลนะครับ28 27ไปกลับนะครับเด้อ59 79ครับ พี่น้อง เลขอั้นเลขกันงวดนี้ครับ แต่ว่า อั้นกันระดับประเทศนี่ก็ สิเบิ่งจักหน่อยครับ เลขอั้นเลขกัน ที่คนแชร์หลายๆอยู่ระดับประเทศนะครับพี่น้อง เบิ่งจักหน่อยนะครับเนาะ เลขอั้นเลขกันอันนี้กันอุดรนะครับเด้อ กันอุดร เลขกันอุดรครับ จ่ายเครื่องครับ เลข ระดับประเทศที่กันมากอะ04 05 04 05 14 12 19 29 73 93 47 57หลายเลยครับกันระดับประเทศนี่27 28ครับ27 28 27 28แล้วก็ มา69 57 59 78 แล้วก็ 79 ครับพี่น้อง อันนี้กันระดับประเทศครับ แต่ว่าทางเจ้ามือย่อยก็แล้วแต่สิมาเลือกกันตัวใดนะครับนะ นี่อันนี้ทางอุดร นี่ครับ ทางอุดรกันตัวนี้ครับพี่น้อง ครับ เอาแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้โชคๆ หมานๆ ทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ให้มีโชค เงินทองไหลมาเทมาเด้อครับเด้อพี่น้อง มื้อนี้ตอนบ่ายฉลองครับพี่น้อง